สวัสดีครับ วันนี้แม่หญิงกับน้องภูมินะครับ ก็มาอยู่ที่สถานีรถไฟ บ้านเต็งหนามนะครับ นี่ มีรถไฟอยู่ด้วยนะตรงป้ายอ่ะเนี่ย นี่รถไฟอยู่ตรงป้ายเนี่ยเห็นเปล่า นี่นะครับ วันนี้นะครับ น้องภูมิกับแม่หญิงนะครับ จะพาเพื่อนๆนะครับ มารอดูรถไฟกันนะครับ ไปนั่งรอตรงโต๊ะเดี๋ยวรถไฟมา ตอนนี้นะครับน้องภูมิกับแม่หญิงก็นั่งรอก่อนนะครับรถไฟยังไม่มานะครับน้องภูมิก็รออย่างใจจดใจจ่อนะครับ
จุกจุกหมาอยู่ฝั่งนู้นอ่ะ
อ๋อน้องภูมิบอกได้ยินเสียงกระดิ่งแล้วนะครับ ตอนนี้เราก็รออยู่นี่เลย ใกล้ๆทางรถไฟนะครับ นี่นะครับถ้าเด็กๆมาตรงรถไฟนะครับก็ห้ามเข้าใกล้นะครับ ให้อยู่ไม่เกินเส้นเหลืองนี่นะครับ นี่เราก็ต้องมีผู้ปกครองอยู่ใกล้ๆด้วยนะครับ เดี๋ยวเรารถไฟมาแล้วเราถ่ายให้ดูนะครับน้องภูมิกับแม่ยืนรออยู่นะ เอาแล้วรถไฟมาแล้ว โอ้โห อย่างยาวเลยน้องภูมิอย่างยาวเลย โอ้โห ฮะ
พูดเร็วจัง
โอ้โหอย่างเร็วเลยอะ ไปแล้วนู่นนะครับ รถไฟไปนู่นแล้ว โอ้โห
เมื่อกี้เขาบอกอยู่
รถไฟยังเร็วเลยนะครับ โอ้โห
เขาพูดยังงงอยู่เลย
คลิปนี้น้องภูมิพาเพื่อนมาดูรถไฟนะครับ เร็วมาก เกือบไปดูไม่ทันนะครับน้องภูมิยังนำหน้างงอยู่เลยนะครับ
สาวเลยอ่ะ
ฮะ
สาว ห่วงแล้วมา
โอ้โห โอเคคลิปนี้พามาดูรถไฟนะครับให้น้องภูมิปิดคลิปก่อนครับ
เจอนู่นกันนั้นนะบาย
โอเคครับ กดไลค์ให้น้องภูมิด้วยนะแล้วเจอกันใหม่ครับบ๊ายบาย
บาย